สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับ โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้ยะ เมื่อนี้จารย์หลอยสีเดินทางไปสป.ลาวครับพี่น้องนะครับเนี่ยมาฝากรถแล้วนะครับ เอารถมาฝากไว้นี่นะครับ จุดฝากรถ มุกดาหารนะครับบัดนี้ก็สิย่างไป ปั๊มพาสปอร์ตนะครับ เพื่อจะเดินทางข้ามไปทางพุ่นนะครับ ไปเร่งด่วนพี่น้อง พอดีพ่อใหญ่ นะครับ พ่อใหญ่ญาติ ผู้ลาดอันญาติผู้หลักผู้ใหญ่โอ้ยปากนี่ก็ดี ญาติผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่สบายนะครับเพิ่นมานอนโรงพยาบาลอยู่แขวงสะหวันนะเขตนี่เป็นเวลาหลายมื้อ แล้วบัดนี้เพิ่นก็ส่งโตกลับเมื่ออยู่บ้านนะครับพี่น้องกะบ่ทันฮู้ว่าสิเป็นจังไดมีแต่โทรหากันจารย์ลอยก็เลยว่าเอา พอดีมื้อนี้วันเสาร์ นะครับเสาร์อาทิตย์กะ มันก็ว่างนะครับ ก็เลยว่าเอาสิเดี๋ยวไปยามเพิ่น ไปเบิ่งเพิ่นไปเบิ่งอาการนำนะครับ ตอนนี้ก็ ญาติอีกส่วนหนึ่งเพิ่นก็ไปก่อนแล้วนะครับ แม่อาจารย์หลอยนะครับอ้ายใหญ่แล้วก็ น้านะครับ เพิ่นไปแล้วนะครับ เพราะว่า ผู้ที่เพิ่นป่วยเพิ่นบ่สบายอยู่นี่ก็เป็นนามของพ่อใหญ่นะครับ มีในนามเอิ้นเพิ่นพ่อใหญ่นั่นแหละครับนะครับเนาะอ่ะไปเดี๋ยวอาจารย์หลอยพา เลาะอีก ไปมื้อเดียวพี่น้องไปคืนเดียวนะครับเดี๋ยวอาจารย์หลอยพาเลาะอีกอัน ทั้งอย่างกับบ้านปากซองซื้อบ้านเพิ่นนะครับทั้งสป.ลาวนะครับเนาะอ่ะแล้วเก็บรถฝากรถไว้นี่ละนี่นะครับ บิลฝากรถได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ สิเดินทาง ตอนนี้กับเวลาประมาณ 10 โมงแล้วนะครับ 10 โมงเช้านะครับถารถทัวร์ก็สิไปซื้อตั๋วรถทัวร์แล้วก็สิข้ามฟากนะครับพี่น้องเนาะอ่ะย่าไปย่าไปตามจารย์หลอยมาไปเที่ยวสป.ลาวอีกจักมื้อนะครับ ไปเยี่ยมไปยามไปเบิ่งอาการผู้เฒ่านะครับญาติผู้ใหญ่ทั้งพุ่นนะครับเนาะไปพี่น้องเฮาลุย นี่พี่น้องหลังจากที่ฝากรถแล้วก็ย่างมาทั้ง ประตู นะครับ หรือว่า สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับมุกดาหารแขวงสะหวันนะเขตนะครับพี่น้องอ่ะ ตอนนี้ก็ ฝากรถไว้คืนหนึ่งนะครับพี่น้อง ค่าฝากรถคืนหนึ่งนี่ก็250 บาทนะพี่น้องเด้อผู้ใด อยากมาแต่ว่าบ่เอารถข้ามนะครับพี่น้องเข้าไปฝากรถไว้นี่คืนละ250 บาทเนาะพี่น้องเนาะ นะครับบาทในเฮาก็ย่างมาซื้อตั๋วรถทัวร์ นะครับซื้อตั๋วรถทัวร์เพื่อที่ ข้ามฟาก ส่วนไปฮอดฝั่งพุ่นเฮากะจังนั่งรถ ลงเมื่อ หรือว่าไปตามจุดหมายที่พี่น้องจะไป แต่ละเมืองแต่ละ แขวงต่างๆนะครับเนาะ คือจารย์หลอยไปนี่กะมันบ่ไกลพี่น้อง ออกจากแขวงสะหวันนะเขตไปบ้านที่จารย์หลอยจะไปนี่กะประมาณ 60 กว่ากิโล นะครับ กะนั่งรถตู้ VIP แป๊บเดียวนะครับจารย์หลอยก็เลยบ่ได้เอารถไป แล้วก็อีกอย่างรถจารย์หลอยข้ามเอาข้ามบ่ทันได้เนื่องจากว่า มันยังคางวดอยู่นะครับจารย์หลอยขี้คร้านไปเฮ็ดเอกสารขี้คร้านไปเฮ็ดดำเนินการต่างๆก็เลยว่าเอา จอดไว้นี่ละฝากไว้นี่ละ ไปมื้อเดียวนึงนะครับพี่น้อง ขัดไปหลายมื้อยังว่าอันนี้ไปมื้อเดียวนะครับ ไป เบิ่งอาการเพิ่น ไปเยี่ยมคนป่วยคนโซ่นะครับ ว่าภาษาแบบบ้านเฮา นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตครับพี่น้องฮอดด่านแล้วสิได้วางกล้องนะครับเพราะว่าอยู่เขตภายในข้างในนี่เพิ่นบ่อนุญาตให้ถ่ายนะครับพี่น้องเนาะเฮาก็สิเอาซ้ำนี่ซะก่อนนะครับเดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อนพี่น้องบัดนี้ แล้วพี่น้องได้ตั๋วรถแล้วนี่นะครับ50 บาทครับพี่น้องค่าตั๋วรถอันนี้สิเป็นรถของฝั่งไทยเฮานะครับที่จะข้ามไปสปป.ลาวนะครับอันนี้คือ ตั๋วรถข้ามฟากนะครับเนาะ50 บาทนะพี่น้องเด้อนะครับเนาะผู้ใดอยากมากะเบิ่งคลิปจารย์หลอยนี่กะมาตามที่จารย์หลอยพาไปนี่แหละนะครับ บาดนี้เฮาก็สิย่างเข้าไปใน จุดที่เราจะต้องไป จ้ำพาสปอร์ตหรือว่าไปปั๊มพาสปอร์ตนะครับ นี่จุดข้างในนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้ถ่ายดอก จารย์หลอยกะบ่กล้าถ่ายพร้อมล่ะก็เลยเอาแค่นี้ก่อน อันนี้เป็นจุดแดนฝั่งเฮานะครับสิข้ามไปฝั่งพุ่นพี่น้องนะครับ มาในรถทัวร์ก็สิมาตั้งแต่บขส.มุกดาหาร นี่เฮาซื้อตั๋วแล้วเฮาก็ถ่าขึ้นรถทัวร์อยู่นี่นะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ พูด อันนี้ก็สิเป็นทีมนักท่องเที่ยวเพิ่นที่จะไปเที่ยวกันนะครับไปเดี๋ยวเขาไปจ้ำพาสปอร์ตก่อนพี่น้องนะครับก็สิข้ามไปฝั่งพุ่น นะครับเนาะอ้าวยาวๆคลิปนี้ยาวๆ โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ข้ามมาแล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้อง จารย์หลอยก็ปั๊มพาสปอร์ตเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็คือนั่งทารถทัวร์ครับพี่น้องเดี๋ยวรถทัวร์เพิ่นมาเฮาก็สิไปขึ้นรถทัวร์นะครับอยู่จุดหม่องนี้ล่ะนะครับพี่น้องเนาะอ่ะ ไปด่วนมื้อนี้นะครับไปด่วนมื้ออื่นก็กลับครับพี่น้องไปแบบเร่งด่วนนะครับไปมื้อเดียวนอนคืนนึงนะครับ เรียบร้อยครับ เป็นเสร็จสิ้นแต่ว่าข้ามไปฮอดพุ่นนะครับเดี๋ยวอาจารย์หลอยขอแนะนำนะครับผู้ใดเอาโทรศัพท์ที่ใส่ซิมของไทยเฮานะครับข้ามไปฮอดพุ่นแล้วเฮาต้องได้เปลี่ยน นะครับขันโทรศัพท์มีซิมสองอันก็ดีขึ้นนะครับพี่น้องคือจารย์หลอยสิเตรียมไว้ซิมหนึ่งเป็นซิมไทยอีกซิมหนึ่งสิเป็นซิมของทางสปป.ลาวนะครับเฮาใส่2ซิมนะพี่น้องเด้อนะครับไปฮอดพุ่นเฮากะให้เพิ่นลงทะเบียนให้หยังให้เฮากะใส่ได้ปกติคือเอาแบบเล่นเน็ตอย่างเดียวพี่น้องบ่ต้องเอาแบบโทรเด้อเอาแบบเล่นเน็ตอย่างเดียวนะครับเฮาสิโทรทาง LINE โทรทาง Facebook เอานะครับเนาะอ่ะโอเคไป โอเคพี่น้องครับตอนนี้รถทัวร์มาแล้วไปขึ้นรถทัวร์นำกันพี่น้องแต่ขออนุญาตปิดแมสก่อน นี่ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
ต้องใส่
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
ต้องใส่ซิม ลาวไง
อ่ะลงมาแล้วพี่น้องบัดนี้ เตรียมถ่าขึ้นรถทัวร์ครับ รถทัวร์มาแล้วนี่คันนี้แหละครับพี่น้องเพิ่นว่าออก10 โมง อะไรครับพอดีครับพี่น้อง10 โมงเป๊ะพอดี นะครับ พี่น้องป้องไปเฮากับมาถารถนำกันหลายนะครับ เพราะว่าสิได้ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ มุกดาหารนะครับพี่น้องอ้าวลุยขึ้นเลยบาดนี้ อ้อบรรยากาศ มื้อนี้บ่แดดครับพี่น้องครับบรรยากาศดีครับพี่น้องแดดร่มลมตกนะครับ อ่ะสรุปขึ้นกันนี่แหละพี่น้องนะครับ ไปกันเลยไปกันเลย รอคิวรอคิว ครับ โอเค ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็อยู่เทิงรถแล้วครับ เตรียมมุ่งหน้าขึ้นสะพานครับ โอ เค โอเค ข้ามมาแล้วพี่น้องเอ๋ย หลังจากที่เราจำพาสปอร์ตนะครับอ่ะคนก็ลงไปเบิดแน่แล้วพี่น้อง ตอนนี้ข้ามมาฮอด แขวงสะหวันนะเขตแล้วนะครับนี่มุ่งหน้า ไปจุดหมายปลายทาง นะครับ ปลายทางเมืองสองคอนนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าที่จารย์หลอยจะไปนะครับ เมืองสองคอนนี่สบายดีสปป.ลาวฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ข้ามสะพานมาเฮาก็นั่งรถทัวร์ต่อเพื่อจะไปบขส และกลับไปนั่งรถตู้เป็นรถตู้ VIP ลงไป เมืองสองคอนอีกนะครับพี่น้อง นี่บรรยากาศครับพี่น้อง ทงไฮทงหน้ากะ คือกันกับบ้านเฮาล่ะพี่น้อง นะครับ คือกันกับฝั่งตรงข้ามมุกดาหารกะ ประมาณเดียวกันเลย อันนี้คือ ที่ไร่ที่นานะครับ แล้วก็เป็นเฮือนเป็นบ้านของพี่น้องทั้งสปป.ลาวเฮานะครับ ก็จะเข้าสู่เมืองนะครับบัดนี้หลังจากออกจากด่าน สะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วเขาก็เข้าเมืองครับบัดนี้ นี่ฮอดเมืองแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้ นั่งรถทัวร์นี่ ครั้งนี้ต้องขับรถประมาณว่าต้องชิดขวาตลอดพี่น้องนะครับ บ่แม่นชิดซ้ายคือบ้านเฮาเด้อชิดขวาตลอดถ้าเกิดใครเอารถยนต์มาหรือว่าขับรถมาเองนะครับ นี่คือ เข้าในเมืองแล้วครับ
ตัวสิไปเวียงไป
นะครับพี่น้องใกล้จะถึงบขส.แล้วตอนนี้นะครับมารถทัวร์นะครับผู้โดยสารก็ยังบ่หลายพี่น้องใกล้สิเบิดแล้วนะครับ ก็เทิงพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวเฮามานำกัน มาพอ FC ช่องร้อยชาแนลนำนะครับเพิ่นถามว่าคุณ แม่นช่องร้อยชาแนลบ่เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเข้าไปเบิ่งแล้วนะครับเน็ตบ่มีเนาะ
แม่น
ถ้ามีเน็ตก่อน อันนี้จารย์ร้อยกับบ่ทันได้เปลี่ยนเป็นซิมลาวอยู่พี่น้องยังใส่ซิมไทยอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องไปเข้าร้านให้เพิ่นเฮ็ดให้นะครับไปไสก็ได้เจ้า
ไป
เมืองจำพรโอ้บ้านจันตุ้ย
บ้าน เมืองจำพอนน่ะ
บ้านจันตุ้ยมือคีย์บอร์ดเมืองจำพร นะครับกะฮอดทางแว ยังก็เขาเจ้าเอิ้นหลัก35เนาะ
หลัก35
หลัก35เจ้าก็เลี้ยวซ้ายเนาะ
แม่น
ของข่อยก็ตรงไปโอเคอ้าวเดินทางปลอดภัยเฮา ไปพี่น้องลุยกันเลย ฮอดแล้วฮอดแล้วบขส.โอเคเชิญครับมา ไปกันเลย โอเคครับพี่น้องลงจากรถแล้วเรียบร้อย โอ้ฮ้อนฮ้อน ถึงแล้ว อันนี้คือคิวรถหรือว่าบขส.สะหวันนะเขตนะครับรถที่จารย์ลอยจะเดินทางต่อจะเป็นรถตู้ นี่ครับสะหวันนะเขตปากเซ่นะครับ สิไปขั้นนี้นะครับพี่น้อง ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับประมาณ 60-70 กิโลพี่น้องรถตู้คันนี้ล่ะเป็นรถตู้ VIP นะครับ ราคา ประมาณแสน เขาเจ้าเอิ้น120,000นะครับ หรือว่า120,000 กีบนะครับนั่นคือราคารถ นะครับราคาค่ารถนะบ่แม่นราคารถราคาค่ารถนะครับ จ้า โอเคย่างมาทางหน้าพี่ละพี่น้องนะครับคนหลาย นะครับมื้อนี้ก็ถือว่า คึกคืนดีนะครับปกติขามฟากมา ละมือก็บ่มีคนนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้โอ้คนหลายดี นะครับทั้งพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวเฮามากันเต็มเลยนะครับ นี่บขส.นะครับ สถานีขนส่งผู้โดยสาร นะครับแขวงสะหวันนะเขตนะครับนี่ ทางข้างทางนี้ก็สิเป็นร้านค้าร้านขายพี่น้องอันนี้คือ ขายของแบบอาหารการกินต่างๆนานาของฝากของหยังก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องอยู่นี่ แม่นเบิดเลยนะครับทางพี่ อันนี้ก็จะเป็นชานชาลานะครับตัวนี้จะเป็นชานชาลาที่พักของผู้โดยสาร นะครับ นี่ทั้งนี้นะครับ สำหรับผู้สิไปหนามาหลังพักเมื่อยมาพักอยู่พี่ นะครับ จ้าไปรถตู้จ้าไปรถตู้จ้าจ้า
มีคนมาหับอยู่
บขส.ก็คือจุดนี้นะครับพี่น้องกันผู้ใดสิไปสิมาอันนี้คือจุดหลักจุดใหญ่ของแขวงสะหวันนะเขตนะครับรถทัวร์ก็สิมีของฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับมาจอดถ่ายอยู่นี่พี่น้องก็คือมาซื้อบัตรอยู่นี่นะครับ ที่จะข้ามฟากหรือว่าจะไป ทางไทยก็มาซื้อบัตรอยู่นี่พี่น้อง ทางไทยเฮาสิเมื่อบ้านก็ต้องมาซื้อบัตรอยู่นี่นะครับพี่น้องซื้อบัตรอยู่นี่แล้วก็ขึ้นรถทัวร์อยู่นี่แล้วก็ไปข้ามสะพานมิตรภาพนะครับ ส่วนผู้ที่จะไป เมืองต่างๆหรือว่าแขวงต่างๆนะครับก็สามารถมาต่อรถได้อยู่นี่นะครับ นี่ขั้นนี้ครับพี่น้อง สวรรค์ปากซองนะครับบ้านที่จารย์หลอยจะไปมื้อนี้นะครับเนาะ มื้ออื่นกับมื้อดอกพี่น้องมามื้อเดียวซะละ มาเร่งด่วนเร่งด่วนนะครับ แต่สิถามเพิ่นก่อนว่ารถเพิ่นสิออกจากโมง นะครับรถสวรรค์ปากซองในเฮาสิออกจากโมงมื้อนี้นะครับ <laughs> พี่น้องเอ้ยวาสนาว่าสิได้ขี่รถตู้ VIP เพิ่นบอกว่าบ่ไปซ้ำพี่น้องแม่เราก็เลยว่ามาขึ้นรถน้ำแม่พี่แล้วว่านี่ได้ตั๋วแล้ว ใครกันแม่คันใดเฮา
นี่แหละ
คันนี้บ่ไป อีแม่เราว่าไปคันนี้ว่าซั่นเรา รถตู้ VIP เพิ่นว่าบ่ไปซ้ำผู้โดยสารบ่หลายเพิ่นก็เลยบ่ไปนะครับพี่น้องอ้าวจารย์ลอยก็เลยว่าอีแม่เราว่ามาพี่มาขึ้นรถนี่คันนี้ว่าซั่นว่าคันไหนล่ะแม่ คันพุ่นบ่หรือคันพี่ อันนี้ก็เมียนปากเซ่สวรรค์นี่คันนี้ล่ะพี่น้อง นี่นะแม่คันนี้เนาะ โอ้โดยโอ้ประตูทั้งพุ่นลืมข้าวบัดใด ประตูอยู่ฟังพี่น้อง พี่ โอ้คนแรกเลยบ่ข่อยนี่ขึ้นมานี่ เอามีอยู่ตัวสบายดี
โดย
นี่ขึ้นมาแล้วมีผู้โดยสารอยู่พี่น้องเลยจะคนละเฮามานี่ อ้าวรถตู้ VIP พอดีเพิ่นว่าบ่มีผู้โดยสารเพิ่นก็เลยบ่เรียนพี่น้องจารย์ลอยก็เลยได้มาซื้อตั๋วตัวนี้อ้าวขออนุญาตครับคลิปนี้ออกเดินทางนะครับปลายทางบ้านปากซองเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตนะครับพยายามพ่อใหญ่เราบ่สบายนะครับเนาะเดี๋ยวจังไหนกะฝากติดตามคลิปต่อไปพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับขอบคุณครับสบายดีครับโอ้นางกับผู้สาว แก้ว